สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟเทพปากเก้าเก้านะครับผมเดี๋ยวเราสิไปสัมผัสอาจารย์สร้างเทพจินอนรับน้ำลายเหยื่ออยู่ครับใส่แว่นแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้แล้วครับนอนรับเซ้ยอยู่ครับเขาว่าเสียกหน่อยๆแม่นอีหลีบ่เนาะบ่ฮู้กันครับเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ย่านเพิ่นก้นไปแก้ส่งเพิ่นแล้วก็ฟ้าวใส่แว่นตาปิดหน้าปิดตาแล้วครับมื้อนี้ ปิดหน้าสู้ได้ครับมื้อนี้ คิวใดครับ นมคิวใด
คิวแปด
อ๋อคิวแปดครับ เอามารอลุ้นรอเชียร์ครับ ไฟหลังๆมานี่เริ่มพลาดท่าเสียที่แล้วไฟนี่ขอสู่เต็มที่นะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟคันบ่ขึ้นว่างได้ก็
คันบ่ขึ้นกูสุด
<laughs> มื้อนั้นมื้อนั้นเกือบสุดบั้งไฟลำดาบไปหายเสยโอ้โหเต้นโดงๆเลยนะครับ เอาละครับมันเข้าขี้เมฆมื้อนั้นมันหลัวแห้งนะครับ ก็เป็นบั้งไฟหมานนะครับบั้งไฟไอ้กี้นี่ขึ้นบ่งามหรอกครับเสด็จเสดอไปกินน้อยๆกินบ่หลายครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับเทพปากเก้าเก้าครับพุ่น อาจารย์ใหญ่เพิ่นนอนหลับฝันหวานเซยอยู่พุ่นครับสบายใจครับ คนคนเชียร์ก็สบายใจนะครับผม แต่ว่าบั้งไฟขึ้นจักสิสบายใจบ่สบายใจรอลุ้นกันไปนะครับผมเทพปากน้องหนุ่มบอกบ่ขึ้นกุสุดนะครับบางนี้นะครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับลุงหลอดกับสีมาเชียร์น้ำกันนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับ เทพปากเก้าเก้ารับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ